สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมมาพบกับผมวันนี้นะครับ ผมก็มาหานะครับทีมงานแหละครับ ผมท่านทำกรงไว้แบบว่าโทรหาผมว่ามีทรงใหม่แล้วว่าอย่างนั้นนะครับ อัปเดตจากทรงเก่านะครับ หลายท่านคงจะรู้จักนะครับ เป็นใครไปได้ครับผมเนี่ยครับพ่อบานผมสวัสดีพ่อ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเป็นยังไงพ่อสบายดีไหม
สบายดี
สงกรานต์ไปไหนสงกรานต์
โอ้สงกรานต์ลูกพาไปเที่ยว
โอ้ไปเที่ยวไหน
หลายหมองเยอะพูดแล้ว ในพูดละเขื่อนแน่
โอ
ไปห้ลายหมอง
ครับผมเนาะก็เลยแบบไม่ผมก็ไม่มาครับช่วงสงกรานต์เนาะเนี่ยญาติกลับทีนี้เป็นไงกรงก็สูตรใหม่นะ
ก็เดิมๆมันละแต่ว่าหางอันเฮ็ดแบบสอดแบบอันที่ตลาดเขากันกำลังนิยมกันอยู่
อื
แต่พวกอันนิยมแบบสารคือเก่าก็สั่งได้
มครับ ครับนี่
แบบกงสอดก็แบบที่กำลังนิยมกันเยอะนี่ก็สั่งได้ครับ
ครับกำลังปรับเปลี่ยนนะพ่อเนาะกำลังปรับเปลี่ยนดูจากหลายๆช่างแล้วก็เอามา
ครับผม เป็น ครับผมครับ
ดัดแปลงนะครับเป็นทรงของตัวเองนะครับทรง
ครับ ครับแต่ว่าหมองจุกหมองนี่มันพ่อสิบ่ทักคือเพิ่นพ่อสิปล่อยเปื่อยคือเก่า
อ๋อครับก็จะเป็นสูตรที่ของวันใช้ประจำอยู่
ครับผม
จะเป็นแบบนั้น
ครับ
นะครับผมก็ถือว่ามาเยี่ยมโอ้นกเป็นไงพ่อตอนนี้กี่ตัวนกต่อ
นกต่อกับ3
ฮะ
ตัว 4 ตัว
3-4 ตัว
ครับอันนี้นกไม้
นะครับอันนี้ก็นกต่อเนาะ โอ้อันนี้ทรงเดิมเนาะอันนี้เนาะ
ครับทรงเดิมเนี่ย
อันนี้ทรงเดิมตั้งแต่ที่ท่านขายไปช่วงนั้นนะครับโอ้เยอะมากนะครับคนสั่งเยอะมาก
นี่ ทรงนี่
นี่ทรงเดิม
นี่ทรงเดิมแต่ประตูทำแบบใหม่
นะครับ อ๋ออันนี้ทรงเดิมนะครับ
ทรงเดิม
ประตูแบบใหม่เนาะ ครับ นี่นะหลายท่านคงได้ใช้กรงพ่อบานแหละครับผมนะ นี่อันนี้เป็นแบบ สารแบบถักแบบเก่านะครับแบบเซียนแบบรุ่นเก่าที่เขาใช้เขาก็แบบนี้แหละครับผมไม่มีเครื่องเจาะนะสมัยก่อนเนาะพ่อบานเนาะก็ถักเอาแบบนี้ครับสารแบบเหมือนสุ่มเหมือนไซเหมือนอย่างเงี้ยนะครับทำแบบเดิมอันนี้แบบเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเฉพาะ
ครับผม <laughs> ทางเอา ครับ ประตู
ประตูนะครับประตูเปลี่ยนใหม่แล้วแนวใหม่นะผมก็จำไม่ได้ตัวเดิมของพ่อมันอันไหน
ตัวเดิมนั่นอันแบบนี้เลย
อ๋อเป็นแบบเสียบเลยพ่อ
ครับแบบเสียบเข้าไปเสียบเข้าตัวนี้เลย
อ๋อแบบเสียบ แล้วก็เสียบลงข้างล่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ๋ออันนี้ก็ เป็นแบบ นั่นแล้วทีนี้เนาะออโต้แล้วเนาะวันนี้เนาะกดรีโมทเลยเนาะทีนี้เนาะ
<laughs> ตัวนี้ที่จริงแล้วแต่ก้อนนี่สิเสียบเข้าตรงนี้เลยอ๋อใช่เสียบ
ใช่อ๋อใช่ใช่ครับเสียบตรงนี้เลยแต่ทีนี้มา
ครับวันนี้ก็มา
เพิ่ม option เข้ามาอีกนะครับ
ครับเพิ่มตัวนี้เข้าตัวนี้
ครับ
แบบไหม
เปิดปิดแบบไม่หลุดเนาะ
ครับผม
ครับนี่อันนี้แบบตัวเดิมไหนล่ะตัวใหม่ทีนี้เป็นยังไง
ตัวใหม่
นะครับแบบใหม่จะมีสองแบบแล้วพ่อทีนี้
ครับนะแบบสอดโกงสอด้
แบบใหม่โอ เปลี่ยนแบบใหม่แล้วพี่น้องครับ
นะครับ แต่ตัวนี้ก็สิปล่อยเปื่อยคือเก่าแน่นคือเก่าครับ
อ๋อตรงนี้คือจะเป็นสูตรเดิม
ครับบ่ทัก
สูตรเดิม
บ่ทักกันบ่ทักจุกคือเพิ่นครับผม
ไม่ถักยึด ครับไม่ถักยึดตรงนี้
แต่ว่าแน่นแน่นดี
ครับแข็งเผื่อใครอยากจะไปถักเพิ่มเอาเองก็ได้
ครับผม
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วตรงนี้นะครับ ทีนี้ยังไงโอ้อันนี้เปลี่ยนจาก การถักนะครับการสานนี่แหละเป็นอะไรพ่อนี่หวายเหรอ
หวาย
โอ้
หวาย
ทดลองหวายก่อน
ครับผม
เป็นไงทดลองแล้วมันได้ไหมมันดีไหมถือว่าโอเคไหม
ก็โอเคครับ แน่นดีเนี่ย
หวายนี่เหนียวอยู่แล้วครับ เรื่องเหนียวนี่
ครับ ผมว่ามันสิเหนียวก็เคี่ยไม้พุ่นละ
โอ้จะดีกว่าเครือไอจะดีกว่าอะไรนะเครืออำไอเนาะ
ครับ เครือไม้ก็เหนียวดีอยู่เพราะผมก็เตรียมไว้แล้ว
อ๋อครับ
ถ้ามีลูกค้าสั่งผมก็
ครับมีหลายแบบมีหลายแบบ
ผมก็สิเอาให้คือเก่า
สั่งได้เลยนะครับ พี่น้องครับ อาจจะแบบว่าแบบนี้เป็นหวายนะครับ หรือว่าเป็นเครืออำไอก็แล้วแต่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ทำได้หมดตอนนี้พ่อเจอแล้วใช่ไหม
ครับ
เห็นว่าเจออยู่หลายพุ่มอยู่เนาะ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวก็ไปหานะครับ
ถ้ามีออเดอร์พ่อก็จะไปเอาตัวนั้นมา
เอาง่ายว่าเครืออำไอก็จะประมาณนี้
ครับประมาณนี้
ประมาณนี้แล้วก็ให้ดูตรงนี้เลยแค่จินตนาการว่าจากหวายเป็นเครืออำไอเท่านั้นเอง
ครับผม
นี่แหละเพราะว่ากรงที่เป็นกรงเสียบนี่หรือกรงสอดนี่ส่วนมากก็จะใช้แบบเครือไม้ที่มันแข็งแข็งนิดนึง
ครับเหนียว
เหนียวด้วยนะหวายนี่แข็งแหละครับพี่น้องครับใช้ได้ยาวๆเลยแหละนะครับนะนี่เอามาดูข้างล่างหน่อยพื้นตรงนี้หน่อยพ่อ
ตอนนี้ยังไม่เสร็จ
โอ้อันนี้คือยังไงนี่ต้องตอกหรือยังไงหรือต้องยังไง
ตัวนี้เวลาใส่ค้อนทาสีอย่างเรียบร้อยจังสิประกอบก้นมันเข้า
โอ้
เอาตะปูตีเลย
โอ้ตะปูตีเลยตะปูเล็กๆอย่างนี้เหรอพ่อ
ตะปูเขะตะปูหมุดนะฮะ
เออครับ
ตะปูหมุด
ตีเข้าอันนี้แค่ล็อกไว้เฉย
ครับล็อกไว้
ล็อกให้เห็นว่าขึ้นแบบนี้ให้ดูเฉย
ครับ
นะครับอันนี้นะครับเป็นแบบเสียบแบบ
สอด
นี่นะครับเสียบเข้าหัวจริงๆทรงเดิมของพ่อบานคือเสียบสองอัน
ครับผม
เข้ากันมีไหมอันที่ทำใหม่มีไหมเอามีเอามาดูเลยครับพี่น้องครับ
แบบทำใหม่เสียบอันเดียวตลอด
อ๋อ
เสียบอันเดียวตลอด
ถ้าอันเก่าคือเสียบคู่อยู่แล้วนะครับนี่เสียบคู่นะครับอันนี้คือเสียบคู่อันนี้แบบทรงเดิมของแกจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นต้นตำรับเลยเสียบคู่แต่ถ้าเป็นแบบรุ่นใหม่นี้
เสียบคู่ เสียบเดียว
เดี่ยวเลยทีนี้
ครับ
ครับเพราะว่าซี่กรงมันก็ต่างกันครับพี่น้องครับอันนี้เป็นซี่กลม
กลมอันนี้แบน
ครับอันนี้เป็นแบบแบนนะครับครับนี่พวกที่เหลือก็มีอยู่ประมาณ3ครับ
เพราะว่า
3ใบด้วยกันนะครับตรงนี้นะ
ที่พวกกรงสอดนี่ส่วนมากมันสิบ่ใครเป็นซี่แบน
ครับ
มันจะเป็นซี่กลม
อ๋อครับ
มันจังสอดง่าย
ครับคือถ้าเป็นแบบคู่ต้องเป็นแบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นแบบเดี่ยวก็คือแบบกลมนะครับเป็นซี่กรงแบบกลมมนกลม
ครับ
ถ้าเกิดเสียบเดี่ยวทำเป็นแบนได้ไหมพ่อ
แบนตรงไล่
ซี่เนี่ยซี่ทำเป็นแบนแต่ว่ามาเสียบอันเดียวได้ไหมหรือมันไม่แน่น
มันเวลาสวรรค์เฮามันบ่แม่นสวรรค์นั่นหู้แบนเฮามันหู้กลมเฮาก็ต้อง
ไม่หมายถึงว่า ตรงเสียบอาจจะทำเป็นกลมๆแต่พออันนี้ออกมาทำเป็นแบนอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ได้จากนี้ขึ้นมานี่ได้ เพราะว่าเขาต้องกะหรือว่าเขาสิเอาเท่าใดเท่าใดความกว้างของระหว่างช่องเนี่ย เขาก็ละตัวช่วงนี้อาจจะแบนได้
ครับ
ช่วงนี้อาจจะแบนได้ลง
อ๋อครับนั่นแหละ
ลง มองได้มันที่สอดน่ะนะเฮามันก็สิแบนแต่ช่วงนี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออแบนแต่ช่วงกลาง
ผมว่ามันจะสวยนะผมว่าทั้งกลมทั้งแบนแต่ว่าจะยากนิดนึงเนาะ
ครับผม ครับ ยากครับซุ่มครับ
ทำยาก
เพราะว่ามันได้ครับมันได้เหลาไม้
แต่ว่ามันสวย
เหลาไม้สองสไตล์
โอ้โหถ้าทำได้นะอันนี้หมายถึงว่าพูดว่าถ้าทำได้เฉยนะ
<laughs> ครับ ครับ ครับผม
ถ้าทำได้แต่ถ้า ทำไม่ได้ก็เอาแบบนี้ง่ายๆนะครับผมนี่แหละกรง
ครับ
ของพ่อบานนะครับทีนี้ ราคาเท่าไหร่พ่อทีนี้ตั้งไว้ ใบหนึ่งเนี่ย
ใบ ก็
อันเดิมเท่าไหร่นะอันเดิมที่ส่งอันเดิม
เอาปะ 450
อ่ะ 450 นะครับ
ครับ ครับผม อันนี้ก็ขอขึ้นอีก50 บาท เป็น500 พร้อมส่ง
เป็น 500
พร้อมส่ง
อ๋อ500พร้อมส่งเลย
ครับผม
จบเลย
จบเลย
ครับ500พร้อมส่งนะครับพี่น้องใบละ
แต่ อุปกรณ์วัตถุดิบนี่ก็อยากหายากอย่างน้อยพวกหวายนี่เพราะว่าได้ใส่หวายหมดบ่
ใช่ครับ ครับครับ
ใส่เครื่องหมด
โอ้ห้าแดงพร้อมส่งเลยจบเลย
ครับผมครับครับครับ
ทุกที่
ครับ
ในประเทศไทย
ครับ ยกเว้นผู้ที่สิส่งอยากได้ส่งด่วนก็บอกมาเดี๋ยวผมราคาขึ้นไปอีกนี่นะ
อ๋ออันนี้แบบธรรมดาใช่ไหมนี่
ส่งธรรมดา
ส่งธรรมดารวม500
ครับ
แต่ถ้าจะ แบบอยากได้วันเดียวถึง
ส่งด่วนส่ง EMS ส่งอะไรอีกราคาหนึ่ง
อีกราคาหนึ่ง ครับค่อยโทรมาคุยเอาครับเอาก็เอาง่ายว่าห้าแดง
ครับ ห้าแดง
ไว้ก่อนเลยเป็นต้นทุนไว้ก่อนเลยตรงนี้
ครับพร้อมส่งราคาธรรมดาราคาส่งธรรมดา
นะครับ ครับผมนี่แหละก็คือทรงใหม่ครับนี่แหละช่างก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยครับพี่น้องครับจนกว่าจะเป็นที่พอใจนะครับเป็นที่ยอมรับนะครับว่าใช้ได้ดีได้ทนอะไรยังไงนะครับผมเนาะก็ลองนั่นดูเผื่อท่านไหนคง
สนใจก็โทร
สนใจแต่นี่ก็คือใส่ครบหมดนะพ่อเนาะคอนอะไรหมดเลยเนาะ
เบอร์ ครับแบบเดิมเลย ใส่คอนครบแต่ไม่มีที่รองตูด
อ๋อหมายถึงว่าไอ้ถาดรองขี้ไม่มีครับอันนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำเอาเอง
รองพื้น ไม่ <laughs> พร้อม
ก็อย่างเดียวว่าให้ทำคอนให้ด้วยนี่แหละประเด็นมันนะ
ใส่ค้อน ใส่ค้อนแบบเก่าเลยอันนั้นคือ
คอนกี่ทางนะ3ทางหรือ4ทาง
สามทาง
อ๋อ3ทางนะครับเหลือไว้ตรงประตูให้มันกระโดดลงมาใช่ไหมพ่อ
ครับสามทาง ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็ถือว่า
เบอร์เก่านะครับ
มาอัปเดต เบอร์เดิมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้
ครับ
นะครับมาคุยกันเอาเองแล้วกันนะครับผมสำหรับนี่ถ้าท่านสนใจก็ถือว่าโอเคอยู่ครับอันนี้เป็นหวายนะครับเครือไอเดี๋ยวท่านคงจะขึ้นให้หรือว่าท่านอยากได้ก็สั่งเอาครับพี่น้องครับแบบหวายนะครับหรือว่าแบบเครืออ่ำไอก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบนะครับนี่คือ ที่ท่านทำใหม่อันนั้นแบบเดิมนะแบบเดิม
แบบเดิมแต่เปลี่ยน
ครับแบบเดิม
แต่ทรงประตู
เปลี่ยนแต่ประตู
เออ
นะครับ
ประตูอาจจะแน่นหนาก็
แต่ผมดูนี่ ขอบมันน่าจะกว้างขึ้นใช่ไหมพ่อ แต่ก่อนพ่อจะเป็นแบบงำๆ
ไหน
เข้าใช่ไหม ตูดมันเนี่ยวงกลมมันเนี่ยข้างล่าง
มันครับ แล้วผมสิเฮ็ดทรงนี้ตลอดเลย ครับ บาดนี้แม่นลูกค้าว่าเอาตรงๆ ผมก็บ่มักตรง เพราะมันดูบ่งาม
ครับ
ถ้าตรง
ให้มันนิดนึงนิด
ครับ
นิดเดียวพอให้มัน
อันนี้มีอยู่สองลูกเดี๋ยว
เอาแบบใส่อาหารได้ครับพี่น้องครับเนาะ ถ้าเกิดมันโค้งเกินไปมันก็จะเวลาเราใส่กระปุกอาหารเนี่ยมันก็จะ
ถ้ามันงุ้มคัก เขาก็ใส่อาหาร
มันก็จะงุ้มลงอะครับ นะ
ถ้าเรางุ้มเข้ามากๆ มันก็
ครับ ใส่กระปุกอาหารแล้วมันล้มกระปุกอาหารครับ
กระปุกอาหารมันจะเอียง
มันจะเอียง มันล้มนั่นแหละ นะครับ นี่ โอ้ อันนี้คือยังไม่ใส่ก้นมัน
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเหมือนกัน นี่ก็เข้าไว้
ครับ นั่นแหละ ก็คงจะอีกไม่นานครับ คงจะเสร็จแป๊บเดียวแหละเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ นี่แหละ ก็วันนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตนะครับ ท่านบอกว่าผมทำแบบทรงใหม่แล้วอาจารย์นะครับ พ่อบานบอกผมนะครับ มาดูหน่อยว่ามันใช้ได้ไหม มันจะผ่านกับพี่น้องให้ได้ไปใส่นกไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เลย อ้าว โอเค เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูนะครับ ตรงนี้เนาะ ท่านจะชอบแบบกรงหรือแบบแบนได้หมดเลยนะครับ สั่งได้หมดเลยนะ
ครับผม
แต่ว่าแบบแบนจะต้องได้แบบเสียบแบบนี้เท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับผมแต่กรงสอดนี่
ครับ
ถ้าที่ลูกค้าที่สั่งมันก็สิมันเหลาไม้สองสไตล์เนาะ
ครับ ครับ
เหลากลมกับเหลาแบนมันก็อาจสิทำยากจักหน่อย อาจจะช้า
ยากนั่นแหละ ไอ้นั้นผมถามไม่เฉยหรอก เผื่อมีสไตล์ไง
<laughs>
เผื่อว่าได้ทำเพิ่ม
ครับผม ครับ
ตรงนี้นะครับเนาะ
ครับ
เอาละพี่น้องครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเบอร์อะไรนะพ่อ
083 206 0473
ครับผม พ่อบานนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้อีกนะครับ หลายท่านคงได้เคยโทรมาสั่งของแกไปแล้วล่ะนะครับ
ครับผม
หลายนั่นแหละ แต่ว่าผมว่ามันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยพ่อ
ครับ
นะครับ แต่ก่อนแรกๆ ก็ถือว่าเป็นยุคแรกเนาะ
ครับ
ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือเหนียวแข็งนะครับ ประตูทรงใหม่แล้วนะครับ แบบดีเลยแหละนะครับ ตรงนี้นะ นี่คือประตูกรง
แต่ก่อนมันบ่แข็งย้อนหยังเฮายังบ่ทันได้รู้คัก
ครับ
ตอนนี้เฮาเฮ็ดตอกแข็งตอกนี่เข้าไป มันสิสานเข้าไป ครับ มันสิกำ มันสิแน่น
ครับ ตอนนี้ก็คือรู้ทางรู้แกวแล้วว่ายังไง
ครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้
ตรงนี้จะต้องแน่นแข็งแรงเนาะพ่อเนาะ ไม่โยกเนาะ ครับ แข็งแรงอยู่
ถ้าบ่อยากได้หลังแบบนี้ก็เฮ็ดหลังแบบทรงนี้ก็ได้
ครับ
ว่า
โอ้ แต่ว่าทรงนี้สวย ผมชอบทรงนั้นนะครับ
ทรงตัวนึง
เนี่ยครับ ตรงเนี้ยผมว่าสวยดี อันนี้คือแบบสอดนะครับ
ครับ มันสิลงกลมๆ เลย
ครับ แต่ถ้าท่านชอบแบบคลาสสิกแบบรุ่นเดิม รุ่นสมัยโบราณนะครับ
รุ่นลาย ลาย
ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ลายสาน ลายขัด ลายอะไรของท่านนั่นแหละครับ ลายสอง ลายสาม อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะ อันนี้เขาเรียกลายอะไรพ่อ ลายขัดหรือว่าลายอะไร
ลายปอก ปอกหกครับ
ฮะ
โบราณเพิ่นพาเอิ้นปอกหก
ลาย ป.6
ปอกหก
โอ้ ปอกหก
ครับ
นึกว่าลาย ป.6 เลยถามว่าลาย ป.2 เป็นยังไง <laughs> ไม่ใช่เนาะ
ปอกก็เอิ้นปอก ปอก
ปอกหกเนาะ พวกลายสองลายขัดอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับ ลายสองลายสามอะไร
ปอกหก ปอกห้า ที่เป็นลายลักษณะนี่ ปอกห้า ปอกหก
มีแค่นี้
ครับ
หลักๆ เลยในการทำกรง
ครับผม
ถ้าแบบทำทอ ทำเสื่อทำอะไรก็จะเป็น
สานไส้เนี่ยก็คือใส่ปอกหก อุ้ย ปอกห้า
ปอกห้า ปอกหกเนาะโอเค
ครับสานรอบ สานรอบ สานนี่เขาใส่ปอกหก
ครับ
สมัยโบราณว่า
เป็นความรู้อีกเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
ถามไม่เชื่อผมไม่รู้หรอกครับ <laughs> ครับ อย่างนั้นแหละครับ แต่ถ้าเป็นลาย ป.2 ป.3 อะไรรู้จักอยู่ครับ <laughs> เอาละพี่น้องครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถนะครับ ติดต่อนะครับ พ่อบานมาได้เลยนะครับ เบอร์เดิมนะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ เช่นเคยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคย สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมกับพ่อบานนะครับ ขอบคุณนะครับพ่อผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ